ไม่ว่ายังไงก็ต้องยอมลาเลือนให้ยอมตามกับเพื่อนเอาไหมเอาไหมจ๊ะ รอจนบัดนั้นนะ สมบัวละลาละลา ชา สวยเข้าตาสวยเกินห้ามใจ ว่าสวยเกินห้าม วู้ จะเกินมากไปไหม ขอแจมหัวใจสักทีสวยเกินบรรยายสวยเกินบรรยายนั้นนา เฮ้ ก็พอรู้อยู่ในหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป มีความสุขและช่วยกันให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะ ขอ ยืนอยู่ เธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
นี่เป็นอีกหนึ่งคนนะฮะ เอ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อผักบุ้งค่ะ
ผักบุ้งผักบุ้งครับช่วยป้อนน้ำให้สิงโตหน่อยได้ไหม เมื่อกี้สิงโตร้องไปสองเพลงรู้สึกคอแห้งมากอุ้ย น้ำกระฉูดแล้วจะดูดแล้วนะ จะดูดแล้วนะ พร้อมหรือยัง หนึ่งสอง ขอบคุณครับขอบคุณผักบุ้งขอบคุณมากครับเอาปรบมือให้ผักบุ้งหน่อย
ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรหนัก แต่ก็ไม่เคยทำให้รักต้องเปลี่ยนแปลงไป คนเราจะคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยนช่วยกันก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรว่าไงครับต่อให้นานเพียงใดรักเธอ เดียวเป็นรักเธอ
ไม่ได้มาเพื่อ
เมื่อรู้ว่าคนมันมากมายที่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นผู้แพ้ ผู้หญิงที่ดูว่าก็อันตรายพออุ้มเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่ได้เจอเธอก็เริ่มรู้สึกใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าไป ช่วยรักษาใจ ชาดาดา ชาชาดาดา ชาดาดา ชาชาดาดา ชาดาดา ชาชาดาดา ชาดาดา เหตุการณ์ในวันที่เราพบกันในวันที่ทะเลาะกันจนวันที่เราเข้าใจ นั่นคืออะไรที่ฉันจดจำมันขึ้นใจเธอยังจำมันได้หรือเปล่า ลบตากันตอนที่หน่อยแต่ตาน้อยน้อยหัวใจผมอยู่จะสวยยังไงจะถูกเพราะตอนนี้อยู่ไปพบรักเธอมีเรื่องดีหรือเปล่าเธอผมเอาหัวใจเนื้อคู่ใจผมมันรักนาอยู่เพราะรักมันอยู่เธอไปคนเดียวอยู่แล้วเธอตัดสินใจเก็บนะ รู้ รู้ รัก ไว้ใจได้ไหมล่ะตัดสินไม่ได้โยนหัวโยนก้อยแล้วกันแล้วกันว่าไงครับยัง ช่วยช่วย ช่วยกันแล้ว และเดียวเธอเองก็ทำให้รู้ว่าเธอโดนหัวใจ อยากบอกเลิกเลยว่า เจอตามใจตัวมันไม่ดีไม่ อ่ะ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  ก็เลยแค่ปล่อย ทำไมเอาความเป็นว่าอยู่เธอ ความโดนมาสาว อยากบอกได้ไหมที่ฟังให้ลืมส่งหา เธอก็เราได้ยินเสียงรอสายจากแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้เฮ้ กำลังเข้าสู่วัยแอบรักจากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอาใหม่ไป ที่เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของ
ว่าไง
แลกเบอร์โทร
เออใจคงขาดอยู่ว่าไงแต่เธอเราซื้อพ่อไม่เคยมีจบไป รักแรกของฉันไม่รู้ไม่มีเมื่อไร เอาใจแลกใจยังดีไว้ก่อนคนดีข้างหลังช่วยกันหน่อยแล้ว
แต่เธออื่นอาจไม่ยิน
เฮ้เฮ้
แต่เธอมีแค่ได้ยินเสียงใจก็
บอกว่าไงครับเฮ้เฮ้
ใจกำลังเข้าสู่บริการแล้วฝาก หัวใจ
เฮ้เฮ้
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากันไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่เรา เห็นหน้า ฝากให้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของน้องๆทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับ พี ที ที Group นะครับก็คือนี่ครับงาน พี ที ที Science Challenge นะครับผมก็ขอให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะครับผมคิดว่าวิทยาศาสตร์นี่แหละคือสิ่งที่จะติดตัวเราไปตลอดทุกอย่างที่เราทำเป็นวิทยาศาสตร์หมดไม่ว่าจะทานข้าวจะออกไปดูหนังกับแฟนจะจับมือแฟนก็เป็นวิทยาศาสตร์จะดูซิว่าหัวใจเราเต้นแรงผิดจังหวะขนาดไหน ถือว่าวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรานะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับสู้ๆและขอให้ได้เป็นแชมป์ในวันนี้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ พี ที ที Group ด้วยนะครับที่เชิญสิงโตมาเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณเพราะว่าตัวเองก็ชอบวิทยาศาสตร์อยู่แล้วด้วยครับผมขอบคุณมากครับสู้ๆนะครับน้องๆ
เอ๊ะและขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักครั้งส่งสิงโตลงเวทีหน่อยเอาหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเคค่ะน้องๆค่ะ
ขอบคุณครับ